สวัสดีค่ะ ชื่อกวาง
ค่ะ ชื่อน้ำฝน ชื่อฝ้ายค่ะ ชื่อโซดาค่ะ อินนะคะ
เพนค่ะ ตวงค่ะ
ชื่อไอแอนค่ะ
จีค่ะ
กลับแล้วนะ
น่าจะไปทดสอบพอดูว่าผมแข็งแรงหรือเปล่า
เอาไปทำศิลปศาสตร์
เอาไปทำไวโอลิน โฆษณาที่สีไวโอลินเนี่ยค่ะ
ไม่จะทำได้หรอคิดว่าผมตัวเองจะทำได้ไหม
หลังจากใช้โดฟแล้วก็อยากจะบอกว่าได้สิคะ
ไม่ได้คิดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
คิดว่าแบบเอามาวิเคราะห์แบบไม่คิดว่าจะเอามาทำที่สีไวโอลิน
เคยคิดเลยว่าผมจะแบบทนแรงเสียดสีได้ขนาดนี้
เขาเล่นแรงอ่ะแล้วแบบแรงเสียดสีมันเยอะ
คือออกมาแบบ จิตวิญญาณมาเต็มที่แบบ
เสียงมันได้เสียงที่แบบเพราะมากแล้วเราเฮ้ยผมเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบแสดงว่าผมเราแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ย